้มาฟังเคสตัดดีกันลูกชื่อพรทิพย์จันทขามเป็นผู้นำบุญที่พัทยาอมปกติก็ไม่ได้อ่านชื่อในะวันนี้ขออภัยอ่านไปแล้ว <c oughs> ภาคตะวันออก <c oughs> โลกเขาวัดครั้งแรกเมื่อปี2545ในงานวันสลายร่างคุณยายประทับใจมากค่ะ แล้วตั้งแต่วันนั้นก็มาปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ค่ะกว่าลูกจะได้พบหมู่คณะชีวิตก็ลำบากมากเจ้าค่ะต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวไม่ได้เรียนหนังสือทำให้เขียนไม่ได้แต่พ่ออ่านได้ค่ะเพราะสังเกตและจำการอ่านจากคนรอบๆข้างคุณพ่อของลูกเป็นคนดื่มเหล้าจัดนี่เห็นไหม ดื่มทุกวันเพราะมีเพื่อนมาชวนถ้าดื่มแล้วอ๋อดื่มทุกวันเพราะมีเพื่อนมาชวนถ้ามเมาแล้วคุณพ่อมักจะอารวาดทำลายข้าวของอเห็นไหมมีโทษและมีคุณเนี่ยมีโทษครับนี่สุรามหาโทษเห็นไหมครับคุณพ่อมักจะอารวาททำลายข้าวของเอ๊อะอะเสียงดังแม่นะ่ะกลัวตัวเองแลูกๆจะเจ็บตัว จึงหอบลูกๆไปนอนนอกบ้านบริเวณข้างถนน oh. เห็นลทธิ์ของสุลาไหมล่ะ oh. พอพ่อหลับก็ย่องพาลูกๆเข้ามานอนในบ้าน oh. ตัวกินคนเดียวเนี่ยเวลาเดือดร้อนมันระบาดท,ทั้งบ้านเลย oh. เพราะว่าพอเมาแล้วก็ฟิตขึ้นมาอยากเป็นนักมวยกันมา oh. แม่บ้านก็นไม่ได้ดเรียน <laughs> อะไรเลยหมัดมวยมาด้วย <laughs> หลังใครจะไป,ไ,ปไปแม่บ้านอย่าลืมเรียนหมัดมวยไปด้วยนะ <c oughs> จะเจอพ่อบ้านนี้ก็ไม่ต้องโอ้อัดกันเลยอบรมไม่ติดให้อบอัดกันไปเลยโอ้โหนี่เล่นหอไปนอนนอก,นอกบ้านเนี่ย <c oughs> ถ้าวันไหนไม่มีเพื่อนมาชวนดื่มเหล้าดูให้ดีนะครับคุณพ่อจะเป็นคนดีมาก <c oughs> จะเตรียมอาหารใส่ปินโตไปทําบุญที่วัดทุกวัน <c oughs> แต่ถ้าวันไหน,น เด่มหล้าพระอดเมาก่อนทีนี้พระต้องฉันทุกวันนะสิก็เป็นไง<อ>ถ้าดื่มทุกวันนี่ก็อดทุกวันถ้าดื่มวันหนึ่งอดวันหนึ่งอะไรางี้นะเอเอยังพอมีฉันกันมึงแล้วจะทำอาหารให้ทานอ๋อพ่อทำอาหารเลยนะไอ้แม,ม่น่ารักทสีเดีอะเขาไม่ดื่มเนี่ยซักผ้าให้ลูกๆใส่ด้วยค่ะโอ้ เรียกว่าไทยบาปกันเลยแหละให้ไปนอนนอกบ้านเออเออกูแตกูเธอคุณพ่อมักจะเป็นคนที่ชอบไปทําหน้าที่เปลี่ยนผ้าครองให้กับพระพุทธรูปที่วัดค่ะ <c oughs> โดยปกติตั้งคุณพ่อและคุณแม่เป็นคนชอบทําบุญนาทานเลยทําให้ลูกวินิสัยชอบทําบุญตามไปด้วย <c oughs> เห็นไหมโมเดลดีๆตัวอย่างดีๆให้ลูกดูในลูกก็ทําตามปัจจุบันคุณพ่อเสียชีวิตแล้วเมื่อยี่สดปีก่อนเพราะ อาสันนิษฐานที่เพราะอะไรทะเลาะกันตายดื่มเหล้ากี่วันเจ็ดวันเอาไปถึงขน้นตายก่อนดื่มเลือดสามวันสามคืนอถ้าหากว่ายังไม่ตายกวของถึงเจ็ดวันเลยอด่มเหล้าสามวันสามคืนจนเส้นโลหิตในสมองแตก มันจะไปทนไหวไงส่วนคุณแม่งลูกเป็นคนใจดีแต่ปากร้ายแม่ขอร้องสักทีนะไอ้ปากร้ายใจดีนะใจดีนะมันมองมาก็เห็นเห็นแต่ปากร้ายแหม่เนี่ยแต่เดี๋ยวไปดูบุพกรรมเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูวิบากกันแต่ก็ชอบเข้าวัดทาบุญเหมือนชาวบ้านต่างจังหวัดคุณแม่ป่วยเป็นโรคไตมีนิ่วอยู่ในกรวยไตสามเม็ด ปีสอง2้ 32, คุณแม่ล้มป่วยหนักทุกโรงพยาบาลไม่รับรักษาจึงพาคุณแม่มาไว้ที่บ้านไม่รู้จะรักษาอย่างไรจึงรอวันสุดท้ายของท่าน<อ>ช่วงนั้นคุณแม่ทานอาหารไม่ได้เลยตลอดหนึ่งเดือนสิบห้าวันทานได้แต่น้ำอวันติดและน้ำข้าวทานเสร็จก็จะอาเจียนออกหมดช่วงที่คุณแม่ป่วยหนักบอกลูกว่าคุณแม่ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ว่าหากหายจะบวชชี หลังจากนั้นคุณแม่ก็หายป่วยคุณแม่จึงไปบวชชีบบวชตั้งแต่ปี2532ถึง2536<อ>จึงศึกมาเลี้ยงหลานบาทโทโ<อ>นึกก็จะบวชตลอดอยู่ต่อมาก็ล้มป่วยอีกเห็นไหมหมอบอกว่าตายเมียการติดเชื้อตลอดอคุณแม่ป่วยเป็นโรคนี้เกือบ20ปีวันที่2กันยายน2538คือหลังยากศึกมาสองปีค,คุณแม่ก็เสียชีวิตครับ หลังงานเผาศพมีหลายคนฝันคล้ายๆกันแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าฝันเห็นคนคุณแม่ของลูกแล้วมีพระสงฆ์หลายรูปจูงคุณแม่ขึ้นไปข้างบนฟ้าด้วยส่วนสาเหตุที่ลูกไม่ได้เรียนหนังสือเพราะลูกเกิดที่จังหวัดร 101, ้อยเอ็ดแต่ต่อมาอายุเจ็ดขวบคุณพ่อคุณแม่ย้ายไปจับจองที่อยู่อาศัยและเริ่มชีวิตใหม่ที่จังหวัดลบบุรีสมัยนั้นต้องดื่มน้าที่ไหลามาตามภูเขา<อ>ไม่รู้มีไขยุงหรือสิ่งสกปรกหรือเปล่า จึงทำให้ลูกล้มป่วยเป็นโรคมาเลาเรียขึ้นสมองอและลงกระเพาะแล้วก็มีหินปูนขนาดเท่าฝ่ามืออยู่ในท้องด้วย<อ>รักษาการที่โรงพยาบาลอยู่ประมาณสองเดือนไม่ดีขึ้นพอขึ้นเดือนที่สามไม่หายใจ<อ>เหตุการณ์หลังจากนี้คนอื่นเล่าให้ฟังค่ะ<อ>ใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่เจ็ดวันหมอลงความเห็นว่าเสียชีวิตแล้ว<อ>ที่บ้านจึงรับร่างของลูกกลับมาที่วัดต,ตั้งสวดอยู่เจ็ดวันพอถึงวันเผา โอ้ชีวิตทรหดเหลือเกินสมัยนั้นไม่มีเมลุอ๋อนี่ถูกมัดตาสังแล้วนะครับโอ้ไม่มีไมลรไว้เผาศพครับจึงหามลงไปที่ป่าช้าโอ้ <c oughs> และจะเผาบนกองฟอน,นกองฟืนเนี่ยตเตรียม<อ>เผาไว้แล้วนะมัดกันเรียบร้อยแล้วรตรงที่ทำอกองฟอนนั้นจะเสี่ยงโดยการโยนไข่อ๋อ ถ้าแตกที่ตรงไหนก็จะทํากองฟอนนะตรงนั้นครับแต่ยนอย่างไรก็ไม่แตกอไข่ไม่แตกอยนไม่เป็นมึงเออหมาพูดถึงไข่เนชตาครูไม่ใหญ่ในชตาไข่เนี่ยเขาออกคำสั่งมาว่าให้สอนธรรมะสาธุชน พอสอนธรรมะสายชนมาเยอะก็บอกว่าซ่องสูงคนลมอัดเอะชะตาเราชะตาไข่ทำไมสอนก็โดนอัดถ้าสอนก็โดนอัดเหมือนไข่นั่นแหละหล่นโดนหินไข่ก็แตกหินหล่นโดนไข่ก็แตกโอ้โหมันไม่ไหวนะชะตาไข่เนี่ย ไข่หล่นโดนหินไข่ก็แตกหินหล่นโดนไข่ก็แตกแตกทั้งขึ้นทั้ง่องเลยแม่น่าสงสารไหมน่าสงสารนะเพราะนั้นเนี่ยหล่อลูกหลวงปู่เยอะๆกรแล้วถ้าใจที่ไหนก็ทํากองฟอนทันทีนั้นแต่โยนอย่างไรก็ไม่แตกคุณพ่อของลูกจึงให้ตั้งตรงที่ยืนอยู่เลยไม่ต้องหากันแล้วล่ะเพราะว่าพ่ออยู่ในอาการเมาพอสมควร แต่ดูนะดูอนิสงส์ความเมามันดีตรงนี้ขาว่านะขาว่านะเมื่อตั้งโลงบนกองฟอนฟังนะเพื่อบางทีกลับไปบ้านอาจจะเจอโลมีอาการขยับได้เอาเพราะลูกเริ่มรู้สึกตัวแต่ยังสลึมสลืออยู่คนอื่นเห็นข้าก็วิ่งหนีกันไปหมดตกใจวิ่งหนีเหลืออยู่ คุณพ่อของลูกคนเดียวเพราะคุณพ่อเมาแหมมีประโยชน์ตรงนี้นะเขาเขียนตอบว่าถ้าคุณพ่อไม่เมาก็คงวิ่งหนีเหมือนคนอื่นคุณพ่อเลยไม่กลัวแล้วก็ไปเปิดลองดูจึงรู้ว่าลูกฟื้นแล้วอืแต่จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับเมาเดี๋ยวเราไปดูวิบากกรรมดูบุปกรรมมีคนมาถามว่าตอนที่ตายไปเห็นอะไรบ้างแต่ลูกไม่เห็นอะไรเลยหรืออาจจะจาอะไรไม่ได้เลย เหมือนคนนอนหลับไปเฉยเฉยแต่การที่ลูกถูกมัดตราสังอยู่หลายวันทําให้คอของลูกเอียงติดกับไหลตลอดเวลาเนี่ยเอาเรื่องเงินมนมัดเ<อ>นื่องจากเส้นเ e อ็นยึดทรมานมากค่ะต้องรักษาโดยการนวดและจับเส้นทุกวันทุกวันนะเกือบห้าปี<อ>จึงหายไม่ปกติทําให้เรียนไม่ทันเพื่อนลูกจะไม่กล้าไปเรียนอีกเลยล้วก็ก็ต้องทํางานเลี้ยงครอบครัวจึงต้องทิ้งการเรียนไปส่วนโรคมาลาเรียขึ้นสมองและหลงกระเพาะลูกก็ไม่เคยเป็นอีกเลยหายเป็นปุริตทิ้ง ตั้งแต่ขึ้นมันจะกองฟอนแล้วเนี่ยความจริงหมอเคยบอกว่ามันจะกลับมาอีกแต่ปัจจุบันลูกอายุห้าสิบปีแล้วเนี่ยร่างกายยังเป็นปกติดีทุกอย่างเหมือนไม่เคยป่วยหนักมาก่อนเลยเนี่ยตั้งแต่ลูกที่รู้จักว่าธรรมกายก็ทำหน้าที่เป็นผู้นำบุญแล้วก็ไม่เคยไปวัดไหนอีกเลยจะเข้าวัดธรรมกายตลอดไปลูกได้ทำนาทีผู้นำบุญผู้นำรถที่พัทยาคือปฏิบัติธรรมนาววัดสองครั้ง ทำบุญสร้างพระธรรมกายถวายพระสังฆาธิการสร้างพระธรรมกายยำตัวจารึกชื่อตัวเองถวายสังฆทานพระสามหมื่นวัดสามพันวัดสามพันห้าร้อยวัดทำมุญกระถินปีสี่ห้ารวมบุญสร้างหอฉันและร่วมบุญต่างๆที่หลวงพ่อเมตตามอบให้ค่ะคำถามคือลูกทํากรรมอะไรมาจึงได้ป่วยมีหินปูนในท้องและเป็นโรคมละเรยขคือสมองและกระเพาะแล้วก็ตายไปละครั้งหนึ่ง สองวิญญาณของลูกเดียวออกจากร่างไปที่ไหนหรือเปล่าตอนที่ลูกตายสามพาะอะไรลูกจึงได้กลับมาสร้างบารมีกับหลวงพ่อและหมู่คณะอีกสี่ลูกยังอ่านหนังสือได้ทั้งทั้ง,งที่มาเด็เรียนหนังสือเพราะกรรมดีอะไรห้าเพราะกรรมอะไรคุณแม่จึงป่วยไปโรคไตและคุณพ่อต้องมาเสียชีวิตด้วยโรคเส้นหลอดหิตในสมองแตกหกคุณพ่อและคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนคะลูกทำบุญที่ไปให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับบุญที่ลูกอุทิศให้หรือเปล่าคะและลูกควรจะทําอย่างไรคุณพ่อและคุณแม่และตัวลูกจึงจะหมดกรรม อ่ามาฟังกันเลยครับอันนี้ฝันในฝันนะค,คือหลับแล้วฝันเป็นตุเป็นตะเลื่อยเฟยกันไปเลยครับพ่อตายด้วยเส้นเลือดในสมองแตกเพราะกรรมปัจจุบันนี่แหละดื่มสุรา<อ>แล้วก็ฆ่าสัตว์ทําเป็นอาหาร,รตายแล้วก็ตรงดิ่งไปเลยไปมหานรกขุมห้าทันที พราะใจเศร้าหมองมากเห็นภาพของการดื่มสุราเป็นอจินตกรรมรจึงต้องไปใช้วิบากกรรมก่อนเมื่อขึ้นมาจากมหานรกแล้วจึงจะมาเสวยผลบุญในภายหลัง<อ>เห็นไหมหมองใสเห็นไหมชิงช่วงช่วงชิงกันสภาพที่อยู่ในมหานรกก็คือมีกายดำใหญ่ผอม กำลังถูกนายนิรยาบาลรวมกันจับกรอกน้ำกรดสีดำจนละลายตายแล้วก็ฟื้นฟื้นแล้วก็ตายเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาจะต้องอยู่ในมหานรกคุมห้าอีกนานแล้วก็ไปต่อขุมอื่นแล้วก็จะถูกท่านทรมานโดวยวิบากกรรมอื่นๆ่นอีกบุญที่ลูกอุทิศไปให้จึงยังไม่ได้รับในตอนนี้แต่ไปรอคอยอยู่ในยมโลก จะช่วยได้ก็โดวยวิธีพิเศษคือลูกจะต้องปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายและศึกษาวิชาธรรมกายจึงจะไปช่วยได้เหมือนคุณยาอาจารย์ของเราจ้าแม่ป่วยด้วยโรคนิ่วในกรวยไตยแล้วก็ตายด้วยโรคไตาชาติในอดีตเคยเป็นลูกหนี้ขอยืมเงินคนอื่นแล้วไม่ใช้ทาให้เจ้าหนี้เป็นทุกข์ใจมาก วิบากกรรมนี้ก็เลยมาทําให้เป็นโรคนิวในไต <Okay. S 1> แล้วทําให้ไตอักเสบเพราะติดเชื้อ <Okay. S 1> กระทั่งเสียชีวิต oh. ตายแล้วไปเป็นยักษ์ศนี oh. บริวารเป็นบริวารของยักษ์ผู้มีบุญผู้ใหญ่ชั <Okay. S 1> ้นจตุมหาราชิกาแต่ก็มีวิมานของตนเองเล็กๆ <Okay. S 1> ในอาณาบริเวณของยักษ์ผู้ใหญ่นั้น เพราะว่าเป็นคนปากร้ายใจดี<อ>มีโทสะเป็นพื้นฐานใจกับได้ทำบุญไปตามระสาบ้างได้รับบุญทุกบุญที่ลูกสาวอุทิศไปให้สภาพก็ดีขึ้นแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ยังเป็นลูกน้องบริวารเขาอยู่นะจ๊ะส่วนตัวลูกเองนั้นน่ะชาติในอดีตมีสามีที่เจ้าชู้มีเมียน้อยหนึ่งคน ทำให้ตนเองน่ะไม่พอใจจึงสั่งให้คนทำยาสั่งให้เมียน้อยกินไปจากยาสั่งไว้เลยเขาผสมยา,าแล้วก็สั่งว่าไอตายด้วยของชนิดนั้นชนิดนี้อะไรอย่างนี้เนะี่ยสมมติว่าห้ตายดินเนื้อวัวเขาเอาเนื้อวัวผสมกับยาแล้วก็คลุกกันผสมเงินแล้วก็เอาไปทำตามกรรมรวิธีของเขา แล้วก็เอาบทเป็นผงเอาผงน้ำมาใส่ทำให้เกิดเชื้อไอแบคทีเรียแรงๆในตัวมีความกระหายอยากจะกินไอเนื้ออย่างนั้นถ้ากินมาหลายก็ตายถ้ายังไม่กินก็ยังไม่ตายเขาเรียกยาสั่งถ้าไม่มียน้อยน่เกือบตายทีเดียวนะภายหลังสามีทราบเขาก็บังคับให้ตนเองไปแก้ยาสั่งนั้นเสียตัวก็เลยไปแก้ทำให้มีน้อยนั้นไม่ตาย ด้วยกรรมนี้นะ่จึงทำให้มีวิบากกรรมตนเองจึงต้องมาป่วยปางตายด้วยโรคมาเรีย,รยขึ้นสมงเพราะอิจฉาริอยาคิดล้ายมาเรีย,รยลงก็เพราะแล้วมีหินปูในท้องก็เพราะวางยาสั่งเขา oh. ในช่วงที่มีความรู้สึกว่าตายนั่นนะเหมือนคนหลับลึกๆไม่ได้หลุดไปไหน คล้ายไม่หายใจเพราะว่าวิบากกรรมนบ,บีบขันเอาไว้<อ>จึงไม่ได้เห็นอะไร,รแต่ก็ไม่ตายเพราะว่าไม่ได้ทำให้เขาตายแต่ทำเขาเกือบตายเมื่อหมดกรรมคือไปแก้เขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ทำให้เขาถึงตายในชาตินั้นจึงกลับมามีชีวิตใหม่จ้า ก็ไปช่วยก็แก้ฟื้นเห็นไหมรเรื่องของวิบากกรรมสิ่งที่ตัวกระทําไว้เนี่ยที่ไม่ได้เรียนหนังสือตั้งแต่ยังเด็กและต่อมาหมั่นสังเกตและศึกษาทําให้สามารถอ่านซึ่งอ่านหนังสือได้ก็เพราะมีทั้งบุญและบาปบ,บาปคือชาติในอดีตเคยมีค่าชาติบริพาลในเรือนมากมายตัวเองเกิดมีความคิดว่า ไม่อยากให้ข้าทาบริพานเรียนหนังสือ oh. เพราะกลัวจะปกครองไม่ได้ oh. เลยห้ามไม่ให้เขาเรียน oh. อาการรมนี้แหละทำให้ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ <Okay. S 1> ส่วนบุญก็คือมีบางชาติเคยถวายหนังสือพระเนน oh. ทำให้มีปัญญา <Okay. S 1> มีการขวนขวายศึกษาด้วยตนเองจนอ่านได้ในภายหลัง <Okay. S 1> บาปให้ผลก่อน oh. แล้วก็บุญให้ผลที่หลังจ้ก นี่ก็คือเคสซาดีโดยย่อนะจ๊ะ